พาทุกคนมาชมผลผลิตในสวนอ้อยพี่น้อง ชมไปด้วยกันค่ะระเบิง อันนี้คือฟักทอง ฟักทองที่เราปลูกไว้ แกมกับป่าอ้อยแหมพี่น้อง ชมไปด้วยกันค่ะ นี่คือสวนอ้อยนะคะ นี่คือสวนอ้อย แต่ว่าเอาฟักทองมาปลูกไว้ อายุของฟักทองไม่ได้ยาวนานนะคะ พี่น้อง ชมค่ะ งามอยู่นะคะ ฟักทองจะได้เก็บผลผลิต ก่อนที่หญ้าจะงอก ชมค่ะ ผลผลิตของเรา แปลงอ้อยแปลงนี้เป็นแปลงอ้อย ที่เราปลูกไว้เพื่อที่จะไปทำพันธุ์ต่อไปนะคะ เกษตรกรผสมผสานค่ะ ชมค่ะ ดูความงามของฟักทองแต่ละต้นค่ะ พี่น้อง ชมค่ะ เนี่ย ลูกฟักทองกำลังเจริญเติบโตค่ะ พุ่น อ้อยก็กำลังงาม อ้อยก็กำลังงามนะคะ ชมไปด้วยกันค่ะ เกษตรกรผสมผสาน ฟักทองกำลังงาม ดูดอกค่ะ ดอกของฟักทองเราก็สามารถเก็บได้นะคะ พี่น้อง เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งของเราค่ะ สามารถเอาไปจำหน่าย เก็บไปจำหน่ายได้นะคะ ชมค่ะ สวยมากเลยนะคะ ฟักทองของเราที่ปลูกไว้ ดกมากพี่น้อง ชมค่ะ อ่อนซ่อน เราไม่ต้องปล่อยดินให้ว่างเปล่าค่ะ ปลูกไว้เลย เอาประโยชน์ทุกทางนะคะ นู่นค่ะ งามดีเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกคนนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ